ข่าวการเสียชีวิตของคนที่ไปนอนในรถขณะที่ติดเครื่องนอนแล้วไม่ตื่น เกิดการเสียชีวิตแม้กระทั่งนอนเพียง 2-3 ชั่วโมง เหตุผลของการเสียชีวิตอย่างชัดเจนก็คือเป็นพิษของก๊าซพิษชนิดหนึ่งชื่อว่าคาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์เป็นก๊าซที่มีความเป็นพิษกับร่างกายกับสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นคนก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เกิดจากการเผาไหม้หรือเกิดจากการสันดาปที่ไม่สมบูรณ์เช่นจากเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพต่ำหรือเกิดจากการเผาไหม้ของเตาผิงเป็นต้นหรือระบบให้ความร้อนในบ้าน เวลาที่ มีคาร์บอนมอนอกไซด์อยู่ในอากาศในที่ปิดเราก็หายใจเข้าไปพอหายใจเข้าไปปุ๊บก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนกับ ก๊าซออกซิเจนหรือก๊าซอื่นๆในฮีโมโกลบินและหลังจากนั้นมันก็จะเป็นลักษณะเรียกว่าคาร์บอกซีฮีโมโกลบินเสถียรปัญหาอยู่ตอนนี้แหละครับว่าคาร์บอนมอนอกไซด์จับกับฮีโมโกลบินในนั้นนะครับและจะทำให้ออกซิเจนที่จับอยู่กับ โปรตีนตัวนี้น้อยลงและนอกจากน้อยลงแล้วเนี่ยมันยังจับกับโปรตีนตัวนี้ได้แน่นขึ้นหมายความว่า มันจะมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนไปยังอวัยวะต่างๆได้ แย่ลงก็ทำให้เกิดการเสียชีวิต
เราจะมีอาการมึนศีรษะ ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน พอสุดท้ายเนี่ยจะมีการง่วงซึม บางคนมีชักเกร็ง แต่ถ้าบางคนก็ไม่มีอะไรก็คือหมดสติไปนะครับ งั้นคนที่ตายเพราะว่าง่วงนอนก็นอนต่อ นอนต่อก็รับแก๊สต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเราสามารถเอาคนไข้ออกมาได้เร็ว ในขณะที่สมองไม่ได้ขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน จะกลับคืนมาได้ แต่ถ้าเกิดสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน อาจจะเจอภาวะที่เรียกว่าสมองตาย ซึ่งคราวนี้การกลับมาเนี่ยจะกลับมาไม่เหมือนเดิม อาจจะมีบางส่วน อย่างเช่นแขนขาไม่มีแรง เกิดความจำเสื่อม จำเหตุการณ์ไม่ได้ นะฮะคือเสียไอ้ตัวสมองการทำงานสมองบางส่วนไป
รถเก่าหรือรถใหม่มีการสันดาปทั้งสิ้นเลยขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ทั้งเก่าและใหม่อาจจะผลิตได้ทั้งคู่เลยนะครับรถเก่ามีการทำงานได้ไม่เต็มที่อาจจะผลิตได้มากหน่อยแต่ปัญหาก็คือว่า เมื่อจอดอยู่นิ่งๆก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยจะมีการเข้าสู่รถรู้ได้ยังไงผมยกตัวอย่างให้ฟังเวลาที่เรา ขับรถผ่านบริเวณที่เหม็นๆมีบริเวณที่มีการเลี้ยงหมูหรือทำมันตากมันสำปะหลังเนี่ยแล้วปิดแอร์หมดเลยขับรถ ผ่านเข้าไปในบริเวณนี้นะครับเราคิดว่ารถเราปิดสนิทแต่ที่เรารู้สึกได้คือเราได้รับกลิ่นนี่คือแสดงว่ารถของเราเนี่ยไม่ได้ปิดสนิท 100% มีการเข้ามาได้ของอากาศอันนี้แหละฮะคือช่องทางการเข้าของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์
ขนาดความเข้มข้นของคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยไม่แน่นอน แต่มีคนพยายามดูระดับของมันคือ 30 ส่วนในล้านส่วนเขาเรียก 30 part per million หรือ ppm นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราไปลองในรถเนี่ยได้ขึ้นมามัน 7-8 ppm ที่เอารถไปจอดอยู่หลังรถคันหน้า ซึ่งมีท่อไอเสีย แล้วเราเปิดรับอากาศเข้ามา ก็จะพบว่ารถคันหน้าเนี่ยอาจจะมีการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็มีคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมา ซึ่งพอเข้ามาในรถปุ๊บเราก็วัดดู ก็ได้มัน 7-8 ppm แต่ระดับที่คิดว่าจะเป็นอันตรายเนี่ยคือประมาณ 30 ppm
จอดติดไฟแดงรถติดขยับไปไหนไม่ได้เลยแยกนี้ติดแล้วครึ่งชั่วโมงคนไม่ตายเป็นเพราะว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่เปิดดังนั้นเวลาที่มีก๊าซออกมาก็จะกระจายออกไปจากการถ่ายเทจากการที่มีลมประเด็นที่น่าสนใจนะครับและสังคมควรจะให้ความสำคัญก็คือการสตาร์ทติดเครื่องยนต์ไว้ในบริเวณที่ปิดในที่จอดรถโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จอดรถใต้ดินที่มีการระบายอากาศไม่ดีแล้วก็นอนหลับนี่คือจุดเสี่ยงอีกจุดหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะว่าที่จอดรถใต้ดินมีการถ่ายเทอากาศไม่ดีทำให้มีการสะสมของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และ ผู้โดยสารในรถที่นอนอยู่ อาจจะเกิดอันตรายได้เช่นเดียวกัน
ท่านต้องนอนในรถแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยจะต้องไม่มีรถคันอื่นมาจอดใกล้ๆที่มีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วท่านเปิดปุ่มระบายอากาศและคาร์บอนมอนอกไซด์ก็ไม่ได้มีเพราะมันไม่มีรถข้างๆมาแล้วถ้าเกิดรถเราเกิดมีรั่วอยู่ก็ยังดีเพราะมันจะออกไปข้างนอกได้อีกระบบที่ดีที่สุดน่าจะเป็นการเปิดระบบระบายอากาศ แต่ข้อที่ควรระวังคือการเปิดระบบระบายอากาศ ต้องไม่เปิดในขณะที่รถคันหน้ายังสตาร์ทรถอยู่ เพราะเมื่อเราเปิดระบบระบายอากาศของเรา เราก็จะได้รับควัน ซึ่งเกิดการเผาไหม้ของรถคันหน้า เข้ามาในรถเรา
เราควรจะหลีกเลี่ยงว่าถ้าจะต้องพักผ่อนหลีกเลี่ยงการสตาร์ทเครื่องยนต์เอาไว้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีการถ่ายเทอากาศไม่สะดวกนะครับและหลีกเลี่ยงการนอนในรถเป็นเวลานานๆถ้าหลีกเลี่ยงได้อย่านอนยาวๆหลีกเลี่ยงอัตราเสี่ยงต่างๆที่จะนำไปสู่ความเศร้าโศกเสียใจของคนที่อยู่ข้างหลังท่าน